ตำนานลี้ลับ รถไฟสายหลอน กรุงเทพ ถึงสุไหงโกลก เสียงวูบของรถไฟชั้นสาม ขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพถึงสุไหงโกลก ดังกระหึ่มค่อยๆเคลื่อนขบวนออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงในยามบ่ายคล้อย ผู้โดยสารตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่ไปยันเด็กเล็กเด็กโต ล้วนอยู่กันอย่างแออัดเต็มโบกี้ ถึงแม้ผมจะตีตั๋วมันตั้งแต่สถานีต้นทาง แต่เมื่อเห็นผู้เฒ่าผู้แก่หิ้วเด็กมาพร้อมกับของพลุงพลังก็ต้องลุกยืนขึ้น ซึ่งตัวผมนั้นเป็นผู้อยู่ในชุดกลาสีทหารเรือ ก็ต้องเลือกเชื้อเชิญให้ผู้ที่อ่อนกว่ามานั่งแทนที่เฉกเช่นทหารทั่วไปที่พึงกระทำ จะว่าไปรถไฟชั้นสาม คือการเดินทางที่ประหยัดและปลอดภัยมากที่สุด นอกจากนั้นแล้วผมก็มีเหตุผลส่วนตัวที่ชอบนั่งรถไฟ เพราะผมเป็นคนเมารถ ซึ่งรถไฟช่วยผมได้ในเรื่องนี้ อีกทั้งผมนั้นยังชื่นชอบความสุขจากทัศนียภาพแบบสัมผัสได้จากการยื่นหัวออกไปสู่อากาศทุกจังหวัดที่รถไฟวิ่งผ่านไป มากกว่าจะมานั่งซุกตัวนิ่งๆอยู่บนรถทัวร์ รถไฟเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ ผ่านตั้งแต่สถานีต้นทาง วิวสองข้างทางล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยต้นกระถินและต้นมะขามเทศ ที่มีกิ่งก้านยื่นเข้ามาใกล้หน้าต่างรถไฟ มากพอที่จะให้ผมนั้นเอื้อมมือไปเด็ดยอดกระถินเอามาเคี้ยวกินแก้เบื่อไปพลางๆ ผมยืนเกาะตรงช่องบันไดของโบกี้ พอได้สละเก้าอี้ให้กับคนอื่นไปแล้ว ซึ่งการยืนสำหรับผมมันไม่ใช่ปัญหา เพราะการที่ผมเป็นทหารมันทำให้ร่างกายของผมพร้อมรับกับทุกสถานการณ์อยู่แล้ว เมื่อรถไฟผ่านราชบุรีไปโบกี้ก็เริ่มว่าง เพราะผู้โดยสารส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้โดยสารระยะสั้น ผมเดินกลับเข้าไปในโบกี้ สอดสายตาหาที่ว่างก็พบว่ามันมีที่ว่างอยู่ตรงกลางโบกี้พอดี และมีคนอยู่แค่สามคน ผมเดินเข้าไปถามว่าขอนั่งได้ไหม จากนั้นเขาก็เชิญ ผมส่งยิ้มให้ก่อนจะเหวี่ยงกระเป๋าขึ้นไปเก็บไว้ช่องด้านบน แล้วก็ค่อยๆนั่งเอนหลังพิงแล้วหลับตาลง ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ เมื่อรถไฟจอดตามสถานี เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็พากันขึ้นมาบนรถไฟพร้อมกับประกาศขายสินค้าของตัวเองของแต่ละถิ่นนั้นๆ อย่างราชบุรีก็จะมีพวกมะขามเทศ เพชรบุรีก็จะมีขนมหม้อแกง สุราษฎร์ธานีก็จะมีไข่เค็มไชยานั้นเป็นตัวชูโรง แต่ข้าวเหนียวไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวแห้งพวกข้าวต้มหรือน้ำดื่มเหมือนจะเป็นอาหารที่มีกันแทบจะทุกสถานี รถไฟเคลื่อนตัวผ่านสถานีชะอำ ฟ้าค่ำจนมองไม่เห็นดวงดาว เหมือนท้องฟ้าจะครึ้มๆเนื่องจากมีเมฆฝนเริ่มก่อตัว บางครั้งก็จะมีละอองฝนโปรยลงมา ขณะที่ขบวนรถไฟอันยาวเหยียดวิ่งฝ่าความมืดและป่ารกไป แล้วเสียงก็ดังฉึกฉักฉึกฉัก ตอนนี้โบกี้ที่ผมนั่งอยู่คนเริ่มหายไปเกือบหมดแล้ว เหลือคนนั่งห่างๆกันอยู่แค่ไม่กี่คน ตัวผมก็เริ่มง่วงและเพลีย จึงได้ตัดสินใจเอนกายและเหยียดเท้าไปฝั่งตรงข้าม นั่งหลับอย่างสบายใจ ซึ่งบางครั้งผมก็ลืมตาขึ้นมาเพื่อดูอะไรบ้าง ซึ่งทุกคนที่เหลืออยู่ในโบกี้นั้น ก็ล้วนแล้วแต่พากันหลับไปเกือบหมด และอาจจะมีบางคนที่ตื่นมาหยิบของกินเสียงดังบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา อากาศเริ่มหนาว ผมกอดตัวเองหลับไปบ้างและตื่นมาบ้าง เมื่อรู้สึกว่ารถไฟนั้นหยุดนิ่งอยู่กับที่ ผมชะโงกหน้าออกไปดู มองหาป้ายสถานีก็พบว่ารถไฟมาถึงประจวบแล้ว มีผู้โดยสารบางคนเดินขึ้นมา และบางคนก็เดินลงไป ชั่วครู่ก็มีเสียงใสๆของใครคนหนึ่ง ดังมาจากด้านหลังของผม เอ่อ พี่ทหารคะ ขอนั่งด้วยได้ไหม ผมหันกลับไปมอง เห็นเป็นผู้หญิงหน้าตาหมวยๆผิวขาว ผมสั้นเลยติ่งหูมาเล็กน้อย แต่งกายด้วยชุดลูกฟูกฟูฟ่องสีขาว กระโปรงยาวถึงเท้า ถึงผมจะยังงงๆว่าเพราะอะไรที่นั่งอื่นมันก็ว่าง ทำไมเธอถึงไม่ไปนั่ง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังยกเท้าตัวเองออก และให้เธอมานั่งฝั่งตรงข้ามโดยดี เธอนั่งลงฝั่งตรงข้ามของผม ตัวชิดติดกับหน้าต่าง เอากระเป๋าที่น่าจะเป็นงานแฮนด์เมด เหมือนจะเป็นกระเป๋าถักวางไว้ข้างๆตัว กลิ่นน้ำหอมของเธอนั้นลอยคุ้งอยู่เต็มไปหมด ผมคิดในใจว่ามันหอมดีจัง แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป ได้แต่แอบมองหน้าเธอที่สวยๆอยู่เป็นระยะระยะ เธอเริ่มชวนผมคุย ถามผมว่าผมเป็นใคร ชื่ออะไร มาจากไหน แล้วจะไปไหน แล้วเธอก็ได้แนะนำตัวเองจนเสร็จสรรพว่าเธอนั้นชื่อมะลิ กำลังจะไปที่ทุ่งสง สาเหตุที่เลือกมานั่งตรงนี้กับผมทั้งที่ตรงอื่นมันว่าง เธอบอกกับผมว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง เนื่องจากในโบกี้นั้นเห็นว่ามีบรรดาขี้เมาและคนหน้าตาที่ไม่น่าไว้วางใจนั่งอยู่หลายคน ผมชี้ตัวเองพร้อมกับถามเธอกลับไปว่า แล้วหน้าอย่างผมเนี่ยดูไว้ใจได้หรอครับ เพราะหน้าของผมนั้นก็พอๆกับคนพวกนั้นเลย เธอฉีกยิ้มจนเห็นฟันที่เรียงกันสวยงามเป็นระเบียบ และบอกกลับมาว่า ก็เห็นพี่ใส่ชุดกะลาสีทหารอยู่นี่ ทหารย่อมปกป้องช่วยเหลือคนใช่ไหมล่ะ จริงไหม ผมยิ้มตอบ บทสนทนาของเราเป็นไปอย่างถูกคอ พูดจบแล้วผมก็พยายามหาเรื่องมาคุยกับเธอต่อ เพราะชอบในความสวยและการพูดจาที่น่ารักเป็นกันเองของเธอ โอกาสที่จะได้สนทนากับสาวสวยแบบตัวต่อตัว มันหาไม่ง่ายนักหรอกสำหรับคนอย่างผม ทั้งขบวนนั้นก็เลยดูคล้ายกับว่ามีแค่ผมกับเธอแค่เราสอง เพราะมีแต่เสียงของผมและเธองึมงำคุยกันตลอดทาง จนเธอนั้นเริ่มออกอาการง่วงและกอดอกตัวเองเอาศีรษะพิงที่มุมของโบกี้ จากนั้นก็เริ่มจะหลับ และดูเหมือนว่าเธอจะหนาว ผมก็เลยยื่นเสื้อคลุมที่มีอยู่ตัวเดียวของผมให้เธอไป เอาให้เธอนั้นไปห่มแก้หนาว เธอขอบคุณแล้วก็รับเสื้อของผมไป ผมนั่งมองเธอหลับ บางจังหวะนั้นเธอก็แอบลืมตามามองผมแล้วก็ยิ้มปนเขิน พร้อมกับถามว่าจะนั่งมองเธออะไรขนาดนั้น ผมก็เลยทำทีท่าเป็นหลับ จากนั้นก็หลับไปจริงๆ มารู้สึกตัวอีกทีก็เมื่อรถไฟนั้นเริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานีชุมพร ผมลืมตาขึ้นมา เห็นมะลิหลับอยู่ และมองไปทางด้านหลัง ตรงนั้นมันติดกับห้องน้ำ จากเดิมที่มันว่างเปล่า เพราะมันเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีคนไปนั่งจากกลิ่นของห้องน้ำนั่นเอง แต่ตอนนี้กลับมีร่างของใครบางคนที่ลักษณะผมยาวกระเซาะกระเซิง แต่งตัวมอมแมมไม่ต่างจากขอทาน มานั่งตรงนั้นมองมาทางผม ผมมองไม่เห็นดวงตาของเขาเลย เพราะว่าผมมาบังจนหมด แต่รูปร่างคงจะเป็นผู้ชาย เพราะเห็นมัดกล้ามที่มีรอยสักโผล่มาจากเสื้อแขนสั้นตัวนั้น ผมอดแปลกใจไม่ได้ว่าเขานั้นโผล่มานั่งตรงนั้นตั้งแต่ตอนไหน และก็ไม่ไว้ใจเขาด้วย ด้วยความที่ว่าเขาจ้องมองมาที่ผมเพียงคนเดียว หรือไม่บางทีเขานั้นอาจจะกำลังมองมาลิอยู่ก็เป็นได้ ผมไม่กล้าหลับสนิท ทำตัวเป็นยามเฝ้าสาว นั่งหลับตาก็จริง แต่ก็แอบลืมตา ค่อยๆมองไปที่ชายคนนั้นอยู่ตลอดเวลา ตัวเขานั้นนั่งนิ่ง ไม่ขยับไหวติง ถึงแม้ว่ารถไฟจะโคลงเคลงเพียงใด ตัวผมรู้สึกขนลุก หันไปมองผู้โดยสารคนอื่นๆ ทุกคนก็อยู่กันครบ และพากันหลับจนหมด มีเพียงผมที่นั่งมองผู้ชายคนนั้นที่อยู่หน้าห้องน้ำ และเขาก็มองกลับมาทางผมเช่นกัน เสียงวูบของรถไฟดังมาเป็นระยะระยะ ผมที่เผลอหลับไปแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมมองตรงไปที่นั่งตรงห้องน้ำ ปรากฏว่าชายคนนั้นได้หายไปแล้ว ผมตกใจเอ๊ะ เฮ้ย หายไปไหนวะ จากนั้นก็ลุกขึ้นมาดูชะโงกหน้ามองหา แต่ก็ไม่พบผู้ชายผมรุงรังคนนั้นเลย จากนั้นมะลิก็เริ่มรู้สึกตัว แล้วเธอก็ถามผมว่า มีอะไรล่ะคะ พี่ทหาร ผมชี้ไปยังที่นั่งที่อยู่ติดกับห้องน้ำพร้อมกับบอกว่า คือเมื่อคืนอะ ผมเผลอหลับไปอะแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมเห็นผู้ชายผมยาวรุงรังแต่งตัวมอซอเขานั่งมองมาทางเราตลอดเลยอะแต่ว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแล้ว มาลี่หันไปมองและเธอก็บอกว่า ผู้โดยสารทั่วไปหรือเปล่า เขาอาจจะย้ายโบกี้ไปตอนที่พี่หลับก็ได้นะ ผมลุกขึ้นไปดูโบกี้ที่อยู่ติดกันแต่ก็ไม่เจอผู้ชายคนนั้น พอผมเดินกลับมามาลีก็ถามผมผมก็ตอบกลับไปว่า ไม่เจอเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่คนไหมเพราะมานั่งตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย มาลีฟังแบบนั้นก็บอกกับผมว่า ไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่พี่อาจจะแค่วิตกกังวลไปเองก็ได้ พอตื่นมาหนนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้รถไฟอยู่แถวไหนแล้วเพราะข้างนอกมันมืดแล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้ทั้งน้อยใหญ่อยู่ข้างทาง เมื่อมาลีตื่นขึ้น ผมก็ชวนเธอคุยเหมือนเดิมแบบสัพเพเหระไปเรื่อย ซึ่งใจจริงผมก็อยากจะขอเบอร์โทรเธอไว้แต่ก็ไม่กล้าเพราะตัวผมนั้นก็เป็นคนที่มีแฟนแล้ว ก็ได้แต่ชวนคุยแล้วก็ชี้มือชี้ไม้ไปเรื่อยดูอะไรที่อยู่นอกหน้าต่าง จากนั้นผมก็หันกลับมาและมองผ่านหูของมาลีไปจนผมสะดุ้ง เพราะผู้ชายคนที่ผมตามหา เวลานี้กลับมานั่งที่เดิมแล้วพร้อมกับมองมาทางที่ผมนั่งอยู่เช่นเคย ผมขนลุกไปทั้งตัว เพราะร่างที่นั่งอยู่นั้นเขานั่งนิ่งตัวแข็งทื่อมากจริงๆมาลีมองหน้าผมเธอถามว่า เป็นอะไรเหรอพี่ ผมบอกกับเธอเบาๆไปว่า ชายคนนั้นที่นั่งอยู่ตรงนั้นเขามองมาที่เราอีกแล้ว มาลีหันไปมองอย่างช้าๆก่อนจะหันมาตีหน้างงใส่ผมว่า ไหนพี่ไม่เห็นมีใครเลย ผมยืนยันกับเธอว่ามีเพราะตอนนี้มานั่งอยู่แล้ว มาลิหันไปมองอีกครั้ง แล้วก็ยืนยันว่าเธอไม่เห็นใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลย สายตาของผมยืนยันว่าเขานั่งอยู่ มาลิบอกให้ผมเดินไปดูไกลๆผมกลัวจึงปฏิเสธและไม่ยอมไป ในอดีตนั้นผมเคยเจอเรื่องลี้ลับพวกนี้มามาก แต่ก็ไม่คิดจริงๆเลยว่าจะมีผีสางตนใดกล้ามาหลอกคนแบบบนรถไฟท่ามกลางคนที่นอนหลับอยู่มากมายแบบนี้ มาลิเธอคงจะเห็นความกลัวและความหวาดระแวงในตัวผม เธอจึงได้เสนอที่จะสลับที่นั่ง ผมก็บอกเธอกลับไปว่า เออไม่เป็นไร หลอกได้ก็ก็หลอกไปเลย แค่อย่ามาใกล้กันก็พอ มะลิก็บอกกับผมว่า หลับเถอะพี่ไม่ต้องกลัวหรอกคนเยอะแยะ ผมพยักหน้ารับ แล้วก็ได้เผลอหลับไปอีกครั้ง ผมรู้สึกตัวอีกทีพอลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่ามะลิไม่อยู่แล้ว เธอคงจะลงจากรถไฟไปในระหว่างที่ผมหลับอยู่แน่ๆ ท้องฟ้าด้านนอกเริ่มสว่าง รถไฟคงวิ่งผ่านทุ่งสงมาแล้ว ผมเริ่มรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ล่ำลากับมะลิ เสื้อของผมถูกเอาวางไว้ตรงจุดที่มะลิเคยนั่งอยู่ ผมนั่งยิ้มอยู่คนเดียว และก็มองไปตรงที่ห้องน้ำตรงที่มีที่นั่งอยู่ ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นไม่อยู่แล้วผมก็รู้สึกโล่งใจ และผู้โดยสารคนอื่นก็เริ่มตื่นขึ้นมานั่งพูดคุยกัน ส่วนรถไฟก็ได้มาถึงสถานีพัทลุงในยามเช้า ทันทีที่รถไฟจอดจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาจากด้านหลังของผม เขาเดินผ่านด้านหลังผมไปผมตกใจ เขาก็หันมายิ้มให้กับผมก่อนจะบอกกับผมว่า เบาๆ ถึงบ้านแล้วก็ไปทำบุญให้อีสาวเมื่อคืนด้วยนะ น้าเห็นมึงอ่ะนั่งคุยกับซากศพเน่าเฟะทั้งคืนเลย ผมได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพังงะ นี่แกพูดเรื่องอะไรกันแน่ พอมึงหลับไปน้าก็เห็นมันลอยพรวดพราดผ่านหน้าต่างก่อนที่รถไฟอ่ะจะไปถึงทุ่งสงไม่เท่าไหร่ น้าก็เลยนั่งดูพวกเองกันทั้งคืนเลยกลัวว่ามันจะทำอะไรมึง แล้วจากนั้นน้าผู้ชายคนนั้นก็เดินลงไปจากรถไฟ ปล่อยให้ผมนั้นนั่งอึ้งอยู่คนเดียวอยู่แบบนั้น ผมได้รวบรวมสติอยู่สักพัก สรุปก็คือที่ผมเจอเมื่อคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ สาวสวยที่ชื่อมะลิและผู้ชายผมรุงรังคนนั้น เป็นใครกันแน่ นี่สรุปผมเจอผีสองตัวในช่วงเวลาเดียวกันในขบวนรถไฟเดียวกันเลยเหรอ บนรถไฟชั้นสามขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่ผมจะจดจำไม่มีวันลืม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวความหลอนของกะลาสีทหารเรือที่ต้องมาเจอเรื่องราวชวนหลอนขนหัวลุกบนรถไฟ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันจนจบด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อติชมอะไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อๆไปของ ตำนานลี้ลับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ